วันนี้เอาตรงๆคือเอาผมจะทิ้งจริงๆกะตั้งใจเอาเอกสารมาให้เซ็นเฉยๆไม่ได้อยากจะเข้าเยี่ยมเข้าพบหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวมีภารกิจอย่างอื่นแต่ก็เดี๋ยวให้ทนายคนอื่นทำภารกิจผมไปก่อน คราวนี้วันนี้เป็นหลักๆคือผมได้รับโทรศัพท์จากทีมทนายของคุณปีเตอร์เมื่อเช้าว่าคุณพออยากพบผมด่วน น่าจะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แหละครับน่าจะเป็นเรื่องสำคัญพอสมควร เลยเรียกพบด่วนเลยแล้วก็เลยรีบมาครับ
มีประเด็นอะไรที่เรายังคุยค้างหรือว่าที่คุณพอสั่งงาน
ส่วนมากเป็นประเด็นการต่อสู้คดีนะครับ ส่วนมากเป็นประเด็นต่อสู้คดีแล้วก็ประเด็นที่4ที่เคยพูดกับสื่อมวลชนเมื่อวานนะครับ ว่าเกี่ยวกับแม่ทีมที่มาตีเนียนเป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ต้องคุยรายละเอียดว่าฐานข้อมูลเอาจากไหนบ้าง ครับผม
การเซ็นเอกสารคือเกี่ยวกับประเด็นอะไรนะครับคือ
ครับ สื่อมอบอำนาจปกติไม่มีอะไร
เรื่องอะไรบ้างครับการไป แจ้งความหรือการเก็บ
ส่วนมากเป็นแจ้งความร้องทุกข์ส่วนใหญ่ครับไม่ได้อะไรเพิ่มเติมขนาดนั้น ครับผม
คือ
เกี่ยวกับเรื่องที่มีการ ทนายต่อกับเรื่องของจะไปรอคนที่เอาพยานเท็จมาด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้น่าจะเป็นเรื่องพยานเท็จมากกว่าครับผม
คือถ้าคือมาเซ็นแล้วก็จะไปแจ้งความเลย
ยังครับเดี๋ยวมัน ผมยังแคป ยังเอาพวกพนักงานที่แคปหน้าจอคุณเอกภพไว้เนี่ยมันยังผมยังได้ข้อมูลนี้ยังไม่ครบไงครับ เกี่ยวกับเรื่องข้อบอกใบ้ว่าเป็นข้อหาพรบคอม กับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะ กับตัวส่วนตัวพยานก็น่าเป็นเรื่องหมิ่นประมาทก่อนส่วนในทางลึกทางอะไรที่เกี่ยวเรื่องให้การเท็จที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าใช่แค่ที่ไหนแต่ว่าผมทราบมาจากทางปปปครับเมื่อวานว่าเขามาให้ปากคำกับปปปไหมทางตำรวจที่ปปปก็บอกข้อมูลมาว่า วันที่เขามาแถลงข่าวที่หน้ากองปราบครับที่บอกว่าผมเป็นคนใกล้ชิดคุณพอแล้วก็ คุณพอจ่ายมีเล่นคริปโตนะลงทุนในคริปโตแล้วก็เอาเงินในคริปโตมาจ่ายสินบนให้เทวดาอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่มันให้มันสัมภาษณ์ หน้ากองปราบแต่ก็ไม่ได้ไปให้การกับทางบิ๊กเต่า กับทางพนักงานสอบสวนของสอบสวนกลาง ประเด็นนี้เริ่มมันจะเริ่มมีปัญหาว่าไอ้ตัวเขาเนี่ยทำไมมาทำอย่างนั้น ครับผมทำไมถึงต้องมากุเรื่องอย่างนั้นแล้วก็ไปโยงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองด้วยอย่างเงี้ย มันทำให้คดีเราจากคดีฉ้อโกงประชาชนกลายเป็นองค์กรอาชญากรรมที่มีการจ่ายสินบนให้หน่วยงานรัฐผมว่า ไม่แฟร์กับผมเลยไม่แฟร์กับดิไอคอนเลยครับผม
ที่มีการเรียกด่วนมาประมาณสักกี่โมงครับที่คุณพอติดต่อมา
10 โมง
อ๋อช่วงประมาณ 10 โมง
10 โมงใช่ 10 โมงครับด่วนเลย
อ่าฮะ จะเกี่ยวข้องกับการที่ตำรวจบกปคบกับกองปราบเข้าไปสอบปากคำด้านในด้วยไหมครับ
ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยทางตำรวจจะถามผมก่อน ว่าทนายว่างไหมน่าจะเป็นเรื่องเงินอื่นๆมากกว่า ครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามีตำรวจบคบกับกองปราบเข้าไปด้านใน
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องนั้นใช่ไหม
ไม่น่าเป็นเรื่องนั้นไม่น่าเป็นเรื่องนั้น เขาเข้ามาสอบปากคำได้แต่เขาก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การได้เพราะว่าตัวทนายไม่อยู่ไง ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิด4ออเดอร์ที่ว่า
ออเดอร์แรกอะเอาผิดไปแล้ว มีอาจจะมีเดี๋ยวจะมีการส่งคลิปเพิ่ม
ออเดอร์แรก
เหลืออีก3ออเดอร์
เหลืออีก2ออเดอร์เหลืออีก2ออเดอร์ ไออันที่4เป็นแค่ประเด็นในการต่อสู้คดีเฉยๆที่ผมต้องดำเนินการให้ ทางทีมตำรวจนะครับเขาทางทีมพนักงานสอบสวนเขาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มให้มันถูกคนซะ ครับผม
ภายในเดือนนี้นะครับ
ภายในเดือนนี้ครับขอทำเอกสารก่อนผมไม่ค่อยได้นอนเลย
จะเป็นสัปดาห์หน้าไหมคะในออเดอร์ 2กับออเดอร์3จะพร้อมกันไหมหรือว่า
ครับ ผม ออเดอร์2ออเดอร์3เนี่ยเดี๋ยวผมต้องคุยกับทนายชุดหนึ่งว่าเขาทำทันไหมเพราะว่าถ้าเรารีบทำอะไรมากเกินไป เดี๋ยวกลายเป็นว่ารายละเอียดของคดีมันจะไม่ครบถ้วน เขาไม่อยากแพ้คดี ครับ
เห็นเมื่อเช้าทนายตั้มออกมาโพสต์ในเพจเนี่ยค่ะว่ามีการแคปหน้าจอวันที่15
ครับ ครับ ครับ
ว่ามีการคุยแล้วบอกเขาไม่มีเบอร์ของทางบอสพอลหรือบอสพอลเองเนี่ยเป็นคนโทรหาเขาเองเนี่ยค่ะ
ครับ รายละเอียดเดี๋ยวผมมีรายละเอียดมากกว่าที่เขาโพสต์แล้วกัน ครับ
เป็นรายละเอียดยังไงคะเรื่องของ
มันไม่ใช่ว่าตัวเขาตอนแรกเนี่ยมันมีตอนแรกเหมือนจะมีอันนี้ต้องแฟร์กับพี่ตั้มเนาะแฟร์กับพี่ตั้มคือเราก็ไอ้เงิน7 ล้านเนี่ยเงิน7 ล้าน7 ล้าน 5ที่แกพูดว่า7 ล้าน 5ที่แกผู้เสียหายอ่ะถ้ามันเป็นผู้เสียหายจริงแล้วครบ7 ล้าน 5จริงก็ต้องแฟร์เขาเนาะเขาก็ทำหน้าที่ทนายของเขา ครับผมส่วนแต่ความจริงเนี่ยไอ้กลุ่มผู้เสียหายเขาเนี่ยจะถึง7 ล้านหรือเปล่าเนี่ย ทางทีมตำรวจทางตำรวจนะครับคงจะเริ่มสืบสวนในทางลับแล้วว่ากลุ่มผู้เสียหายกลุ่มนี้ที่มากับคุณทนายพี่ทนายตั้มเนี่ย ถึง7มูลค่ามันถึง7 ล้านหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้อะไรนะก็ปล่อยให้ แกสู้ในส่วนของแกไป ให้ยังไงเหมือนกับว่าให้ความเป็นธรรมกับเขาหน่อยครับผม เพราะว่าผมก็ยังสั่งผมเองก็ต้องดูหลักฐานเหมือนกันว่ามันเข้ามันผิดกฎหมายไหมมันอาจจะไม่ผิดกฎหมายก็ได้สุดท้ายเป็นการทำหน้าที่ของเขาเอง ครับ
พอถ้าเกิดสมมติว่ามันอาจจะเข้าข่ายเมื่อกี้ทางที่นายบอกอาจจะไม่ผิดอะถ้าเกิดแต่เรามีการเปิดประเด็นนี้ไปแล้วอาจจะฟ้องกลับก็ได้อย่างนี้เรากังวลไหมคะ
ครับ ครับ ไม่ผมบอกเขาว่าไอ้นี่เฉยมีคลิปเสียงเห็นที่แกเรียกแต่มันก็ต้องดูข้อเท็จจริงอย่างอื่นด้วยดูพยานหลักฐานอย่างอื่นด้วยคือผมก็ไม่ได้กล่าวหาว่าแกขู่อะไรเรานะไม่ใช่ขนาดนั้นนะเป็นแต่ว่ามันเรียกเพื่อใครนั่นเองถ้าเขาเรียกเพื่อลูกความเขาก็แฟร์นี่พี่ก็ไม่เป็นไรนี่ ครับ
ตรวจสอบเป็นกลุ่มบอบบางจริงหรือไม่
จริงหรือไม่แล้วก็จำนวนผู้เสียหายเขาครบหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ก็อาจจะมีจำนวนเงินที่อาจจะเหลือแบบบางส่วนไว้อาจจะเหลือเข้าตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ต้องตรวจสอบครับก็ต้องตรวจสอบแต่จริงๆผมไม่ได้เอ่ยชื่อแกเลยนะแกก็มาโพสต์แกมาโพสต์ Facebook ก็ถือว่าก็ง่ายดีครับผม
ครับก็อีกเรื่องที
ครั่บ
จะ เข้าพบ บอสพอครับมีพูดคุยเรื่องการประกันตัวหรือแบบ
ครับ
คุยกับคุณแม่เขาบ้างไหมครับ
คง คง คงคุณแม่เขาผมไม่เดี๋ยวผมบอกไปแล้วว่า ทางคุณแม่เขาก็ไม่ได้ มาชี้นำอะไรพวกเรามากเนาะส่วนคุณพอเดี๋ยวต้องคุยกันวันนี้ว่าแนวทางการประกันจะเหมือนเดิมไหมแต่ผมอะแนะนำอยู่เสมอว่าอย่าเพิ่งยื่นเพราะยื่นไปก็ไม่ได้ ครับ
แล้วเมื่อวานที่มีคุณแม่เข้าเยี่ยมมีการพูดคุย
ยังไม่ได้คุยกับแม่เขาเลยครับ ครับผม
กรณีที่ DSI เขารับเป็นคดีพิเศษ
ครับ
เรื่องของอาจจะเข้าข่ายการฟอกเงินนี่หรือเปล่าคะ
คือมันมาเป็นเซตอยู่แล้วนะเวลาเราโดนคดีอาญาฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนหรือคดีอาญาพวกลักทรัพย์อะไรพวกเนี้ยสิ่งที่ตามมาคือข้อหาฟอกเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหน่วยงานไหนทำโดยปกติแล้วเนี่ยถ้ากองปราบรับคดี รับเป็นรับคดีข้อหาคดีอาญาที่เป็นฉ้อโกงประชาชนส่วนมากในคดีอีกคดีหนึ่งเขาก็จะทำคดีฟอกเงินเพียงแต่ว่า ถ้าที่ผมดูแสดงว่าทางกองปราบงานท่านล้นมือก็เลยให้ทาง DSI เข้ามาช่วยในข้อหา ในคดีของฟอกเงินเท่านั้นเองไม่ซับซ้อนเลยครับ
แล้ววันนี้มีอะไรเอกสารอะไรเพิ่มเติมที่มา
ครับ ไม่ยังมานั่งคุยแค่นี้เอกสารคำร้องตีเยี่ยมไม่เฉยไม่มีอะไรผมเตรียมมาเฉย
คิดว่าบอสพอเรียกมาด่วนนี่
อะไรฮะ
มีอะไรในใจไหมคะว่ามีเรื่อง
มันมีเรื่องอื่นอีกไหมคะนอกจากเรื่องนี้
ผมไม่ทราบผมเข้าไปเยี่ยมไปก่อนเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเนาะเรียกมาด่วนขนาดนี้
เรารับสารมาจากทนายของบอสปีเตอร์เนี่ยเขาพูดกับเราอะไรคือต้องการพบด่วนเรื่องของการเป็นอยู่ในเรือนจำหรือเรื่อง
ครับ ไม่บอกเรื่องด่วนเฉยๆน่าจะเรื่องคดี ครับ
มีการพูดคุยกับทนายของบอสมีไหมแบบว่าจะมีทั้งอัยการ
ไม่ได้คุยกับพี่เขาเลย
มีทั้งทนายแล้วก็มีสื่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมเพิ่งเห็นเมื่อคืนเดี๋ยวผมโทรไปคุยพี่เขาว่าอะไรกันวะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องโทรยังไม่คุยกับพี่เขาเดี๋ยวโทรไปถามก่อนว่าเรื่องเป็นมายังไง
เพราะมันเรื่องแบบขยายหลาย
ทำไมพี่เขาโพสต์อย่างนั้น ก็น่าจะเขาน่าจะเห็นเล็งเห็นอะไรบางอย่างอะครับ แต่ที่ผมไม่ได้เห็น
อย่างทีมสายไหมนี่คือจะเป็นคุณเอกไหมหรือจะมีอะไรแบบในทีม
ไม่เป็นคุณเอกกับน่าจะเป็นคุณเอกกับตัวคนพยานที่เขามานั่นแหละครับ
พยานจะแค่หมิ่นหรือมีพรบคอมด้วยไหมคะ
เอางี้ไอเรื่องคริปโตเนี่ยคุณเอกเขาเป็นคนโพสต์ลงเพจของแกเนาะเพจเอกภพเหลืองประเสริฐกับเพจสายไหมต้องรอดอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าเพจไหนโพสต์ ส่วนตัวพยานเขาไม่ได้โพสต์ลงคอมนะเขาก็พูดกับสื่อนี่แหละให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็ไม่ให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ กับสื่ออีกที่ DSI แต่ที่ DSI เข้าใจว่าไปให้ปากคำกับทางอธิบดี DSI แล้วก็มีบันทึกการให้ปากคำไว้ ครับ
เห็นมีออกรายการเนี่ยครับ
ผมไม่ได้ดูเลยเรื่องนี้เดี๋ยวผมตามเช็คก่อนเพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะเนาะ มันทำให้เราป่วนพอสมควรเลยครับ
แล้วที่มีการท้าให้เอาคลิปเสียงเรียกรับเงินมาเนี่ยค่ะเราจะเอาคลิปเสียงออกมาเปิดไหมคะ
ครับ ครับ ผมว่าผมให้ตำรวจดีกว่าบางทีเหมือนกับผมก็รู้นะว่าเทคนิคของแต่ละคนเขาก็อยากให้ผมเปิดเผยหลักฐานเพื่อที่ว่าเขาจะได้เตรียมข้อมูลชี้แจงผมมองว่าเกมตื้นๆอย่างเงี้ยบางทีผมก็รู้ไงก็คือผมไม่เปิดดีกว่าก็ไปเปิดกับตำรวจเดี๋ยวให้พี่เขาไปว่ากันในตำรวจแล้วกันถ้าได้ดำเนินคดีเขานะถ้าเกิดว่าดูแล้วหลักฐานแล้วมันเป็นแบบ เรียกให้ลูกความจริงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องแฟร์กับพี่เขา
ถ้าอย่างที่บอกว่ากรณีที่ทนายคนนี้เรียกรับ
ครับ ครับ
7.5 ล้านเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วผู้เสียหายอาจจะไม่ถึง 7.5 ล้าน
ครับ
จะมีความผิดไหมคะทนาย
จะมีความผิดไหมเหรอ
ใช่
เดี๋ยวประชุมกันอีกทีนึงัเดี๋ยวประชุมกันอีกทีนึงว่าทำไมเขาถึงคำนวณถ้าเกิดมันเกิดมีส่วนต่างนะไอ้ส่วนต่างเนี่ยกะเอาไปเองใช่ไหมหรือว่ายังไง
เงินส่วนต่างที่ร บได้ตัว ปกติแบบนี้จะมีความผิดไหมคะ
ปกติมันก็ตีเป็นกรรโชกได้นะก็คือว่าขู่ว่าจะมาดำเนินคดีอะไรพวกนี้แต่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียด ครับ
เรื่องความตั้งใจล่าสุดเกี่ยวกับกรณีคลิปเสียงเนี่ย
ครับ
ตกลงแล้วคุณพอยังจะเอาผิดคุณสอเสืออยู่ด้วยไหม
ไม่มีคำสั่งนี้มาจากเขาครับผม
ก็แปลว่ายังไม่ได้มี ว่าอาจจะเอาผิดหรือไม่เอาผิดคืออย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเรื่องคลิปเสียงเดียวนี่เอาผิดใครบ้าง
นักร้อง นักร้อง <laughs> ตอนนี้เอานักร้องก่อน
กี่คนนะคะสรุปแล้วนักร้อง
คนเดียวนั่นแหละคนนั้นนั่นแหละกับคนอื่นผมมันจริงในคลิปวิดีโอมันมีทนายเขาด้วยเนาะแต่ผมว่า เอาเขาดีกว่าเดี๋ยว
เอานักร้องไม่เอาทนาย
ทนายของเขาใช่ไหมครับดูก่อน
ในส่วนของนักร้องกับส่วนของทนายนี่ส่วนเดียวกันไหมคะ
ไม่ใช่ของในส่วนของเรื่องที่ผมไปแจ้งความ นักร้องเขาไว้เนี่ย ในคลิปนั้นมีทนายด้วยแต่ไม่ใช่ทนายคนเดียวกันกับ7.5 ล้าน
มีประเด็น
ใช่
แต่คือคุณสอเสือนี่คือเรียกว่าอะไรคุณพอตัดเลยไหมฮะหรือว่ายังไม่ได้พูดถึงในส่วน
ยังไม่พูดถึงในส่วนนี้ครับ
สมมุติถ้าในช่วงบ่ายๆเนี่ยทางตำรวจอาจจะเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ
ว่าเกี่ยวกับการจะแจ้งความดำเนินคดีฝั่งสอเสือไหมหรือใครอะไรยังไงบ้าง
มีการคุยกันมาตลอดครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเป็นเอาตามที่คุณวรพลคุณพอเขาอยากทำก็พอครับผม
ขออภัยที่ต้องถามอย่างนี้นะครับคือคุณพอไม่ได้ถูกข่มขู่กดดันอะไรจากคุณสอเสือ
ครับ ไม่มีอ่ะไม่ได้ข่มขู่ไม่มีการข่มขู่ครับ
ส่วนเรื่องของการประกันตัวเห็นเหมือนว่าทางครอบครัวคุณพอลเนี่ยเหมือนเขาอยากให้มีการเร่งการประกันตัวขอปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ย
ไม่มีข้อมูลนี้เพราะว่าผมต้องเป็นคนคุย ครับผม โอเคนะผมจะได้เข้าไปข้างใน
ขอ
<laughs> นะครับ
ไมค์หน่อย